สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับเจี๊ยบเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ครับอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ครับถนนเสรีไทย 68 แยก 1 ครับ เช่นเคยครับวันนี้พามารับชมกับรถสวยๆอีกหนึ่งคันครับคันนี้ ถูกนำเข้ามานะครับเป็น Honda Jazz ครับ 1.5V คันนี้เป็นปี 2012 ครับ ราคาตั้งไว้ครับ 299,000 บาทนี่นะหน้าตาแบบนี้เลย แล้วคันนี้ครับที่เด็ดคือเป็นสีฟ้าครับผมนี่นะ แบบนี้เลยค่อนข้างสวยครับ นานๆจะเข้ามาทีครับสีแบบนี้ครับอันนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากเป็นเจ้าของหรือ อยากให้รีบจับจองเลยครับโทรมาที่เบอร์ 0835462870 นะครับ ย้ำอีกครั้งครับโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0835462870 เจี๊ยบนะครับผม นี่นะครับกับ Honda Jazz ครับ 1.5V ปี 12 ครับคันนี้ 299,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจครับ คันนี้ครับค่างวดครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,142 บาทนะครับผมนี่นะ เงินเดือนเป็น 2 เท่าของค่างวดครับ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับผม คันนี้ครับมีคันเดียวนะครับผมเน้นเลยสีนี้มีคันเดียวมีมาคันเดียวเท่านั้น ใครสนใจโทรมาก่อนได้เลยแล้วเดี๋ยว เราจะพาไปดูในรายละเอียดกันครับว่าคันนี้มีอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะ เดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่ในส่วนของด้านหน้าครับ ด้านหน้านี่ครับเป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับผมหน้าตาแบบนี้เลย รวมด้วยกระจังหน้าสีดำนะครับ มีลายรังผึ้งนะ นี่ครับให้ดูเลยของโคมไฟหน้าก่อนนะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับนี่นะกระจังหน้า ถัดมาครับมาดูในส่วนของเส้นสายสักนิดนึงครับ นี่ครับเส้นสายคมๆครับ รถปีเก่าจริงครับแต่ความเรียบร้อยเนี่ยยังพอมองเห็นอยู่นะครับผมรวมถึงแก็บต่างๆครับแนบสนิทนะ นี่นะแบบนี้ครับ ตัวล้อครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้เลยตัวนี้จะได้เป็นล้อขอบ15นะครับผมนี่นะหน้าตาแบบนี้ นะครับมาต่อกัน ให้ดูสองด้านข้างกันก่อนครับด้านข้างครับให้ดูเส้นสายกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน เส้นสายครับเนี่ย นี่ครับมองจากด้านข้างไป นี่ครับเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลย ตัวกระจกครับ เป็นกระจกพับมือนะตัวนี้ นี่ครับด้านนี้จะเห็นเส้นสายค่อนข้างชัดกว่านี่ครับ ให้ดูเส้นสายกันก่อนครับนี่คมๆเลยครับจากหน้ามาหลังนะ เส้นตรงเลยครับเส้นเดียวสวยๆนี่ครับความเรียบร้อยค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผม รอนะครับ ให้ดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่ง นะนี่ครับ นี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวนี้มี water guard มาให้พร้อมนะครับ4บานนี่ครับมีมาครบเลยเดี๋ยวเราไป ดูภายในกันนะครับผม นี่ครับเริ่มจากแผงประตูครับ นี่ครับ ตัวนี้บุด้วยผ้านะครับผมนี่นะ เป็นลายผ้านะครับ นี่เป็นลายผ้า แผงประตูครับไม่มีชำรุดนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม นี่ครับ รอยเม็ดอาร์คอะไรก็มองเห็นชัดเจนนะครับดูชายล่างค่อนข้างเรียบร้อยนี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ มาดูส่วนของด้านในกันบ้างครับด้านในครับพวกหัวน็อตต่างๆครับนี่ครับไม่มีขยับ นี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ ดูจากเสา A มาครับเส้นสายจากเสา A มาเสา B ครับ ตัวเส้นเรียบร้อยครับตัวยางตึงๆนี่นะยางขอบประตูสวยๆรวมถึงครับนี่หัวน็อตครับ เรียบร้อยดีนะครับผม นี่ครับ รวมถึงนี่ตัวเพจนะครับนี่มองเห็นชัดเจนนะครับรถค่อนข้างเรียบร้อยครับรวมถึงสครับเพจครับ Honda Jazz ตรงนี้ด้านล่าง ถัดมาครับนี่ให้ชมภายในครับมองจากมุมนี้ไป ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันครับพามาดูในส่วนของ ประตูด้านหลังกันก่อน นี่ครับเช่นเคยครับมาดูรายละเอียดของแผงประตูกันครับ เป็นลายผ้านะครับ แบบนี้นะไม่มีแตกไม่มีหักครับ ตัว เม็ดอาร์คด้านข้างครับนี่นะ ไม่เรียงมามองเห็นชัดเจนนะครับผม ค่อนข้างเรียบร้อยครับสครับเพจมี นะครับ หัวน็อตครับ เดิมๆครับ นี่นะจากเสาบีครับแล้วดูโครงสร้างครับดูเส้นสายมา แบบนี้ครับ นี่นะเส้นสายค่อนข้างเรียบร้อยครับตัวนี้ หน้าตาแบบนี้ตัวนี้มีสเกิร์ตมาด้วยนี่ครับ แล้วดูภายในครับ นี่นะภายใน สะอาดสะอาดครับ เรียบร้อยเลย นะตัวเบาะตัวผ้าไม่มีขาดนะครับนี่นะ นี่ดูง่ายเลยครับตัวผ้าไม่มีขาด ถัดมาครับมาดูในส่วนของด้านหลังครับ นี่ครับภาพรวมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับด้านหลังตัวนี้เป็นตัว GE นะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับ ไฟท้าย สวยๆครับได้ในดูตัวนี้จะมีสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ นี่ครับ4จุดนะ1 2 3 4นี่ครับ มีเซ็นเซอร์มาเลยเดี๋ยวลองเปิดดูด้านในกันสักนิดนึงครับดูในส่วนของโครงสร้างครับ ตัวนี้ก็เปิดทีเดียวครับนี่ขึ้นสุดนะครับผมตัว แผงฝาท้ายนะครับไล่ดูในส่วนของซอกต่างๆกันสักนิดนึงครับดูรายละเอียดกัน ความเรียบร้อยครับค่อนข้างเรียบร้อยเลย นะครับรอยเม็ดอาร์คอะไรมองเห็นนะตัวหัวน็อตนะครับไม่มีขยับครับเช่นเคย นี่ครับ ดูแบบนี้ครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนี่นะมองเห็นเลย ตัวก้านโช้คครับแข็งๆนะ เปิดสุดไม่มีย้วยนะครับนี่นะ หน้าตาแบบนี้ครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของภายในสักนิดหนึ่งครับมีด้านหลัง นี่ครับหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูกันก่อนครับด้านข้างนะครับนี่นะ พลาสติกไม่มีแตกนะครับผม นี่ครับตัวไฟเปิด ปิดปกตินะครับผม นี่ผมลองเปิดดูให้ว่าด้านล่างมีอะไรบ้าง นี่ครับด้านล่างครับ ล้ออะไหล่ครับแม่แรงครับอุปกรณ์นะอยู่หมด นะครับผมและนี่ดูตัวถังครับ เป็นอาร์คมองเห็นนะ นี่ครับรอยซอกเดิมๆนี่ครับ ซีโคนยาแนวเป็นสีเดิมนะแบบนี้ นี่ครับผมโอเคด้านหลังประมาณนี้ครับ ค่อนข้างเรียบร้อยเลยตัวนี้แล้วดูเวลา มองจากด้านหลังเข้ามาครับนี่ครับ ภายใน ตัวผ้าของข้างต่างครับเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลย มาครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เดี๋ยวฝากตรงนี้นิดนึงครับนี่ด้านหลังสังเกตดูครับด้านหลังนี่จะไม่ค่อยมีรอยถลอกในส่วนของฝาท้าย นี่ครับไม่ค่อยมีรอยถลอกคันนี้แปลว่าไม่ค่อยได้ขนของนะน่าจะเป็นใช้นั่งซะมากกว่า ครับผม นี่ครับนี่อีกมิติหนึ่งครับของ Honda Jazz ครับคันนี้ ดูกันครับนี่นะตัว water guard ฝั่งนี้มีครบครับผม มาดูกันต่อในส่วนของแผงประตูครับเช่นเคยจะให้ดูแผงประตูกันครับไม่มีแตกไม่มีชำรุดผ้าไม่มีขาดนะครับผม รวมถึงครับ ในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆครับของแผงประตูเราจะไล่เรียงให้ดูกันนะครับผมนี่นะมองเห็นชัดเจน ตัวสาเพจครับมองเห็นรวมถึงซอกครับอันนี้ก็จะให้ดูในส่วนของพวกหัวน็อต ให้ดูกันนะครับผมค่อนข้างเรียบร้อยดีครับจากเสา B ครับดูลักษณะเส้นสายครับ มาถึงเสา C ครับค่อนข้างเรียบร้อยครับตัวนี้ตรงๆครับตัวยาง ต่างๆนี้เรียบร้อยดีคันนี้กระจกเดิมนะครับผมนี่นะสครับเพจมีนี่กระจกเดิม นี่นะครับมองเห็นชัดเจน นี่ครับกระจกเดิมๆนะ มาครับมาต่อกันในส่วนของด้านหน้าครับคันนี้ นี่ครับแผงประตูครับเดิมๆครับไม่มีแตกไม่มีหักนะนี่ให้ดูกันก่อน นะครับผมแล้วก็มาไล่เรียงกันดูในส่วนของพวกรอยเม็ดอาร์คครับ นี่ครับก็จะมองเห็นง่ายครับชัดเจนอย่างนี้นะ นี่ครับ ก็จะให้ดูกัน ในส่วนของซอกครับหัวน็อตต่างๆครับนี่นะ ค่อนข้างเรียบร้อยครับตัวสครับเพจมี Honda Jazz นะครับผม หัวน็อตครับนี่มองเห็นง่ายนะตัวบอกลมยางนะครับผมนี่นะหัวน็อตไม่มีขยับครับ จากเสา B ครับ มองมาเสา A นี่เส้นสายครับ ไม่มีโค้ดไม่มีงอครับตรงๆสวยๆเลย นะครับผมมา ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของภายในสักนิดหนึ่งครับนี่ครับให้ดูองค์ประกอบโดยรวมก่อนหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมนี่นะ ในมุมนี้ครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยครับเป็นพวงมาลัย3ก้านครับมัลติฟังก์ชันนะตัวนี้ มาดูกันครับ ภายในเดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูเบาะก่อน เบาะนี่ครับเข้าทรงเลยนะตัวนี้ไม่มีขาดนะครับผ้า สวยๆครับ เราไปดูกัน ส่วนตัวนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างนะ เราสตาร์ทดูไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม นี่ครับผม คันนี้ครับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ Honda Jazz ครับคันนี้เป็นตัว 1.5V ครับปี 2012 ครับราคาตั้งไว้ 299,000 บาทกับเลขไมล์ครับ 187,000 นะครับผมนี่นะประมาณนี้ครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,100 นะครับผมคันนี้ ลูกค้า นี่ครับเงินเดือนเป็น2เท่าของค่างวดครับรายได้เป็น2เท่าของค่างวดครับออกคนเดียวได้เลยนี่คือหน้าตาของแดชบอร์ดครับ Honda Jazz คันนี้ครับ ให้ดูกันนะนี่เครื่องเย็นๆอยู่เลยนะ นี่ครับ แล้วเครื่องเดินนิ่งครับค่อนข้างเรียบร้อยดี มาดูกันในส่วนต่างๆนะครับ ตัว วิทยุครับอันนี้เดิมๆนะครับผมหน้าตาแบบนี้ครับเรียบร้อยสวยงามครับปุ่มต่างๆครับไม่มีลอกนะ ยังเป็น ปุ่มปรับแบบมือหมุนอยู่นะครับผมนี่นะไม่ใช่ออโต้นะครับผม ตัวปลั๊กต่างๆนี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะเรียบร้อยดีครับ ด้านหน้าครับ เก็บของครับ2จุดนะครับผม คู่มือต่างๆนะนี่ มีอยู่ นี่ครับผมหน้าตาแบบนี้ครับรวมถึงด้านบนครับเดี๋ยวขอลองดูนิดนึงครับ นี่ครับบังแดดนะครับผม ไฟกลางรถครับนี่นะ ด้านหลังครับ ในส่วนของเบาะครับนี่ให้ดูกัน เดี๋ยวครับในส่วนของเบาะครับให้ดูกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับไม่มีขาดไม่มีย่นเลยเบาะสวยๆครับ นี่ครับหน้าตาแล้วดูในส่วนของหัวเกียร์ครับ หัวเกียร์ครับไม่มีลอกนะนี่ ค่อนข้างเรียบร้อยดี ตัวหน้ากากเกียร์ครับ ชัดเจน นะครับผม ตัวที่วางแก้วต่างๆไม่มีแตกไม่มีหัก ครับผมค่อนข้างเรียบร้อยนะครับแจ๊สคันนี้น่าใช้ครับ เมื่อกี้ได้ลองขับมาแล้วมาถ่ายก็ ค่อนข้างเรียบร้อยดีเลยอัตราเร่งอะไรเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับผม ให้ดูในส่วนของ นี่ครับแป้นเบรกคันเร่งนะครับผม ตามการใช้งานนะครับไม่ได้เลี่ยมมาก รถไม่180,000นะครับผมคันนี้ครับใครสนใจก็อย่าลืมครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่ 0835462870 ครับเจี๊ยบนะครับผม นี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่า เปิดวิทยุได้หรือเปล่านะเดี๋ยว
11 วินาทีครับเทนนิสก็ ต้องสู้แล้วฮะปรากฏว่ารู้สึกจะชกนะพี่ชกที่ท้องนะแล้วก็ไล่มาฮะแล้วตีเสมอแล้วก็แซงชนะไปครับผมครับ
นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม
ก็
โอเค ไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดนึงดีกว่าครับผม มาครับมาดูกันในส่วนของห้องเครื่องกันนี่นะถูกต้องถูกคันนะครับผมให้ดูภาพรวมกันก่อนห้องเครื่องครับนี่หน้าตาแบบนี้นะดูภาพเต็ม นะครับ ขออนุญาตไล่ตั้งแต่ด้านบนนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับตัวสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบนะครับผมรวมถึง ด้านล่างครับห้องเครื่องครับความสะอาดเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไล่ไปเลยจากด้านบนแล้วกันนะครับผมด้านบนครับดูในส่วนของหัวน็อตต่างๆครับนี่นะค่อนข้างเรียบร้อยครับ หัวน็อตค่อนข้างเรียบร้อยเลย แล้วตัวสติกเกอร์ครับมากันครบๆนะ นี่ครับตัวสติกเกอร์มากันครบๆเลยบอกอต่างๆนี่ครับหัวน็อตครับ ทำมาในส่วนของแผงจิ้งหรีดครับด้านหน้านะนี่ครับไม่มีแตกครับสวยๆด้านข้างครับ ไล่จากแก้มเข้ามาครับ ดูครับรายละเอียดต่างๆครับค่อนข้างเรียบร้อยนะ ดูคานหน้าครับ ต่อให้ดูเลย คานหน้าสวยๆครับรวมถึงด้านข้างครับดูตามซอกครับ นี่นะครับนี่นะ เล็กอาร์เนี่ยมองเห็นนะครับนี่นะ องค์ประกอบโดยรวมครับค่อนข้างเรียบร้อยนะ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับผมนี่นะ ให้ดูกันแบบนี้ครับกับตัว Honda Jazz ครับคันนี้ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่ครับแล้วคันนี้ครับ สีฟ้าแบบนี้นะครับผมนี่เลยนี่ไม่อยากให้พลาดกันคันนี้มีคันเดียวครับใครที่สนใจครับหรือมองหาอยู่ คันนี้เราขอสรุปกันแบบนี้แล้วกันคันนี้ครับ Honda Jazz ครับ 1.5V ครับปี 2012 นะครับคันนี้สีฟ้าไมล์ 180,000 ครับราคา 299,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,142 ครับโดยประมาณนะราคานี้ใครที่สนใจครับหรือมองหาอยู่ครับโทรกันเข้ามาได้เลยครับที่ 0835462870 ครับเจี๊ยบนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับโทรมาที่เบอร์ 0835462870 เจี๊ยบนะครับผมรีบโทรมานะครับผมเพราะว่าคันนี้มีคันเดียวจริงๆครับรถมือสองเนี่ยครับเสน่ห์ของเขาจะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าถูกใจแล้วครับไม่อยากให้ปล่อยผ่านไป อยากให้เป็นเจ้ากับเจ้าของกันนะครับผม นี่นะ สวยๆแบบนี้ครับ คันนี้มีคันเดียว รีบตัดสินใจนะครับถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนี่รีบตัดสินใจเลยโทรมาได้เลย นะครับผมแล้วเรามาคุยกันในเงื่อนไขต่างๆนะครับผมนี่เราจะพยายามผลักดันให้นะครับเต็มที่ใครที่อยากมีรถไว้ใช้ช่วงปีใหม่นะครับผมคันนี้ไม่อยากให้พลาดกันคุ้มๆเลย นะครับ จัดไปครับสำหรับคันนี้ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผม รถโครงสร้างดีแบบนี้ครับนี่ครับ รับประกันครับไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำครับตัดต่อตัวถังครับเลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงนะครับอันนี้บอกเลยเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับอันนี้ฝากไว้ที่นี่เราคันรถแบบนี้ทุกคันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ ยังไงก็โทรมาแล้วกันนะครับโทรมาได้เลย คันนี้ครับไม่อยากให้รอนานไม่อยากให้คิดนานนะครับผมเพราะว่ามันมีคันเดียว นี่ครับมีคันเดียวจริงๆครับอยากให้รีบโทรเลยโทรมาได้เลยที่083ครับ5462870ครับเจี๊ยบนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ที่ ด้าน ด้านบนนะครับผม ด้านบนคลิปนะ มุมซ้ายมุมซ้ายเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Honda Jazz ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมและการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ